มาแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้
ครับ อืม ครับ
อันนี้ของเราก็มีหลายอย่างนะแต่ว่าตอนนี้กระทรวงวัฒนธรรม
อืม
ก็บอกว่า UNESCO ยืนยันว่าชุดไทยนี่แหละจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ก็คือก็พร้อมชี้แจงเลยนะว่าปมข่าวที่ว่ากัมพูชาเนี่ยสอดแทรกชุดไทยในรายการประเพณีแต่งงานก็ตรวจสอบแล้วพบว่ารายการที่กัมพูชากำลังเตรียมเสนอก็คือประเพณีแต่งงานแบบเขมรไม่ได้มีการอ้างอิงถึงชุดไทยหรือการสอดแทรกเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการแต่งกายแบบไทยนะแล้วก็นายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็บอกว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมแจ้งว่า UNESCO ยืนยันว่ารายการชุดไทยความรู้งานช่างฝีมือและแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติจะถูกบรรจุเข้าสู่การพิจารณาในการประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้สมัยที่ ยี่สิบเอ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การเสนอนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์และการอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติโดยชุดไทยพระราชนิยมได้รับการขึ้นบัญชีในระดับชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ครม.ก็มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เสนอขึ้นทะเบียนในระดับนานาชาติต่อ UNESCO นั่นเองนะ
อืมครับผมทางปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็ยังบอกนะครับว่าชุดไทยนี้เป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติที่สะท้อนอัตลักษณ์และก็ความวิจิตรของวัฒนธรรมไทยผ่านงานช่างฝีมือหลากหลายภูมิภาคครับถ่ายทอดผ่านลวดลายเทคนิคการตัดเย็บและก็การใช้ผ้าไทยในรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะกับชุดไทยพระราชนิยมที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงริเริ่มให้มีการศึกษาค้นคว้าเครื่องแต่งกายสตรีไทยสมัยต่างๆมาศึกษาฟื้นฟูและก็ออกแบบเพื่อทรงใช้เป็นฉลองพระองค์ในโอกาสเทโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาและก็ประเทศยุโรป อย่างเป็นทางการแหลกปี สองพันห้าร้อยสาม
อืมค่ะ
นะ ก็ถือว่าเป็นการสะท้อนภาพลักษณ์ความเป็นไทยสู่สายตานานาชาติและก็ชาวไทยก็ได้มีการนำชุดไทยนี้มาใช้กันอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
อืมก็ภูมิใจนะชุดไทยก็เป็นของไทย